بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما وارزقني فهما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สลามนะคะนักเรียน วันนี้นะคะ วิชาอิสลามศึกษา เราจะมาเรียนเรื่องนบีมูฮัมหมัดรอซูลของเรานะคะ ตอนการเผยแผ่อิสลามณนครมักกะห์ ไปดูกันเลยค่ะ ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังนะคะ สรุปประวัติการเผยแผ่อิสลามณนครมักกะห์ของนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เรื่องการเผยแผ่อิสลามณนครมักกะห์ อุปสรรค ผู้เข้ารับอิสลามยุคแรก ความเสียสละของซอฮาบะห์ ซอฮาบะห์รุ่นแรก ท่านท่านหญิงคอดีญะห์และอบูตอเลบเสียชีวิตการเผยแผ่อิสลามระยะแรกนะคะ การเผยแผ่อิสลามระยะแรกนะคะ แบ่งออกเป็นสองช่วงด้วยกันก็คือ ช่วงของการเผยแผ่แบบลับๆ และช่วงของการเผยแผ่แบบเปิดเผยนะคะ อย่างไรคือการเผยแผ่แบบลับๆ และอย่างไรคือการเผยแผ่แบบเปิดเผย เราไปดูกันเลยค่ะหลักฐานการเผยแผ่แบบลับๆนะคะ ก็คือมีอายะห์อัลกุรอานนะคะ ที่อัลลอฮ์ได้ประทานลงมาให้นบีเนี่ยเผยแผ่อิสลามแบบลับๆก่อนก็คือนะคะ วะอังซิรอาชีรอตะกัลอักรอบีนะ จงตักเตือนวงศาคณาญาติของเจ้าที่ใกล้ชิด ซูเราะห์อัชชุอาเราะห์อายะห์ที่สองร้อยสิบสี่ และวักฟิดจานะฮะกะลิมานิตตะบะอะกะมินัลมุมินีนอัชชุอาเราะห์อายะห์ที่สองร้อยสิบห้า และจงลดปีกของเจ้าแก่บรรดาผู้ศรัทธาที่ปฏิบัติตามเจ้า อ่านะคะ ช่วงการเผยแผ่แบบลับๆนะคะ อ่าเมื่ออายะห์อัลกุรอานเนี่ยได้ถูกประทานลงมาให้ท่านนบีทำการเผยแผ่อิสลามแบบลับๆนะคะ ท่านนบีนะคะก็เริ่มทำการเผยแผ่โดยท่านรอซูลได้เริ่มทำหน้าที่เรียกร้องเชิญชวนผู้ที่มีความใกล้ชิด และเชื่อถือในตัวท่านสู่อิสลาม การทำหน้าที่ในลักษณะเช่นนี้ดำเนินไปอย่างเงียบๆเป็นระยะเวลาสามปีเต็ม จนกระทั่ง ผู้เข้ารับอิสลามทั้งชายและผู้หญิงจำนวนหนึ่งเป็นกลุ่มแรก ซึ่งพวกเขาเหล่านี้เป็นที่รู้จักของสังคมในเวลานั้นว่าเป็นกลุ่มผู้มีสติปัญญาดีและจิตใจผ่องแผ้วนะคะ ก็แรกๆจะมี ญาติแล้วก็คนใกล้ชิดของท่านนบีนะคะที่เข้ารับอิสลามอย่างเงียบๆนะคะ เป็นระยะเวลาสามปีด้วยกันค่ะ เรามาดูผู้ที่เข้ารับอิสลามในช่วงแรกช่วงแรกนะคะมีใครกันบ้าง ท่านแรกก็คือท่านหญิงนะคะ คอดีญะห์นะคะเป็นผู้หญิงคนแรกที่เข้ารับอิสลามนะคะ ท่านหญิงคอดีญะห์ก็คือภรรยาของท่านนบีนั่นเองนะคะ ต่อไปผู้ชายคนแรกก็คืออบูบักรอัสซิดดีกนะคะสหายคนสนิทของท่านนบีนะคะเพื่อนสนิทท่านนบีนั่นเอง ต่อไปเด็กคนแรกก็คืออาลีบุตรของอบูตอลิบนะคะ เป็นลูกพี่ลูกน้องของท่านนบีนะคะเป็นญาติสนิทของท่านนบี ต่อไปผู้ที่เข้ารับอิสลามที่เป็นทาสคือไซด์อิบนุฮาริซะห์นะคะ ไซด์นี่ก็เป็น คนเด็กรับใช้ในบ้านของท่านนบีแล้วก็ถือว่าเป็นลูกบุญธรรมของท่านนบีนั่นเองค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ อ่านะคะหลังจากที่ท่านนบีได้เผยแผ่อิสลามแบบลับๆเป็นระยะเวลาสามปีนะคะ หลังจากนั้นอัลลอฮ์ก็ได้ทรงประทานอายะห์อัลกุรอานนะคะ มีความว่า ดังนั้นจงประกาศอย่างเปิดเผยในสิ่งที่เจ้าถูกบัญชามาและจงผินหลังให้พวกมุชริกีน สุเราะห์อัลฮิจญ์อายะห์ที่เก้าสิบสี่นะคะ เมื่อมีอายะห์อัลกุรอาน สั่งใช้ให้ท่านนบีเผยแผ่แบบเปิดเผยนะคะนบีก็ได้เริ่มทำการเผยแผ่อย่างเปิดเผยนะคะเรามาดูกันว่านบีได้เผยแผ่อย่างไรนะคะ ช่วงของการเผยแผ่แบบเปิดเผยนะคะ ท่านรอซูลได้รับบัญชาให้เตือนสำทับคนในครอบครัวและญาติที่ท่านใกล้ชิด ท่านได้ไปยืนบนเนินซอฟาและป่าประกาศให้ชาวกุรอยช์ มาพบทีละกลุ่มทีละกลุ่ม เรียกร้องเชิญชวนให้พวกเขาเข้ารับนับถืออิสลาม ให้ละทิ้งการเคารพบูชาเจวิตทั้งหลาย ปลุกเร้าพวกเขาให้มีความปรารถนาในความสุขแห่งสวนสวรรค์ เตือนพวกเขาให้กลัวความทุกข์ทรมานไฟนรก ทำให้อบูละฮับโกรธเคืองนะคะ อ่าสิ่งแรกที่ท่านนบีทำนั้นก็คือนะคะเรียกร้องเครือญาติของท่านนะคะ แล้วก็ ให้ชาวกุรอยช์ทีละกลุ่มเนี่ยมาฟังท่านนะคะ ประกาศถึงอิสลาม โดยท่านเนี่ยได้ประกาศให้ชาวกุรอยช์เนี่ยละทิ้งการบูชาเทวรูปนะคะ ซึ่งตอนนั้นที่มักกะห์เนี่ย มีเทวรูปล้อมรอบกะบะห์เต็มไปหมดนะคะ ซึ่งชาวกุรอยช์เนี่ย บูชาเทวรูปเป็นหลักนะคะนบีก็เลยเตือนแล้วก็ ให้พวกเขาเนี่ย ได้รู้ถึงการทรมานในไฟนรก ซึ่งตอนนั้นอบูละฮับก็โกรธมากนะคะ อบูละฮับนี่ก็คือ ลุงของท่านนบีคนหนึ่งเช่นกันค่ะ ช่วงของการเผยแผ่แบบเปิดเผยนะคะ เมื่อพวกเขาถูกตำหนิในการเคารพเทวรูป พวกเขาจึงเปลี่ยนเป็นการต่อต้านด้วยความรุนแรงและพยายามจะจัดการกับการเผยแพร่ของท่านนบี และหยุดยั้งการเข้ารับอิสลาม พวกเขาได้ใช้ชีวิตได้ใช้วิธีการต่างๆในการต่อต้าน ในในช่วงแรกเนี่ย ชาวกุรอยช์เนี่ยไม่ค่อยได้ใส่ใจอะไรมากเกี่ยวกับการเผยแผ่อิสลามของท่านนบีนะคะ แต่เมื่อพวกเขาถูกตำหนิว่าการบูชาเทวรูปนั้นมีข้อเสียและเทวรูปไม่ได้ให้ให้คุณให้โทษอะไรต่อพวกเขา พวกเขาก็เลยเกิดความโกรธเคืองท่านนบีนะคะ ก็เลยต่อต้าน ท่านนบีและซอฮาบะห์อย่างรุนแรง ต่อเลยค่ะ อ่านะคะ เมื่อมุชริกีนเนี่ยถูกท่านนบีตักเตือนในเรื่องของการบูชาเทวรูปนะคะ ชาวมุชริกีนเนี่ยก็เลยโกรธเคืองท่านนบีนะคะ จึงเกิดการนะคะต่อต้านท่านนบีโดยชาวกุรอยช์เนี่ยประชุมหารือเพื่อขอร้องให้ลุงของท่านนบี ก็คืออบูตอเลบนะคะช่วยบอกให้ท่านนบีล้มเลิกการเผยแผ่อิสลามต่อท่าน แต่ท่านนบีปฏิเสธข้อเสนอโดยท่านได้กล่าวว่า ขอสาบานด้วยอัลลอฮ์ มาดว่าพวกเขาสามารถเอาดวงอาทิตย์มาวางไว้บนมือขวาของฉัน และสามารถเอาดวงจันทร์มาวางไว้บนมือซ้ายของฉัน ด้วยเงื่อนไขว่า ให้ฉันเลิกภารกิจนี้ฉันจะไม่ละทิ้งภารกิจนี้อย่างเด็ดขาดจนกว่าอัลลอฮ์จะทรงทำให้งานนี้ เป็นที่ประจักษ์หรือทรงให้ฉันมลายไปเพื่อปกป้องภารกิจนี้ ข้อความนี้นะคะแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการเผยแผ่ของศาสนาของท่านศาสดานบีมูฮัมมัดนะคะ ก็คือดวงอาทิตย์ดวงจันทร์นี่ก็คือเป็นสิ่งที่มีค่านะคะถึงแม้ว่าจะเอามาไว้ในมือของท่านนบีนบีก็ไม่ยอมล้มเลิกภารกิจนี้เด็ดขาดนะคะ ชาวกุรอยช์ต่อต้านอย่างรุนแรงความพยายามชาวกุรอยช์ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งทำให้สาวกบางคนสังเวยชีวิตไปอันเนื่องจากการถูกทรมานและบางคนถูกทำร้ายจนทำให้ตาบอดนะคะ ความรุนแรงของชาวกุรอยช์เนี่ย ยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนทำให้ซอฮาบะห์บางท่านเสียชีวิตไปเลยนะคะ เรามาดูว่าเมื่อเกิดความรุนแรงต่อซอฮาบะห์เนี่ยท่านนบีได้ทำอย่างไร เมื่อท่านรอซูลเห็นว่าพวกกุรอชได้รังแกและทำทารุณกับบรรดาสาวกของท่านอย่างต่อเนื่อง ท่านได้บอกพวกเขาว่าพวกท่านน่าที่จะอพยพไปยังดินแดนฮาบาชะห์ เอธิโอเปียเพราะที่นั่นมีกษัตริย์ ที่ไม่อธรรมกับผู้ใดจนกว่าอัลลอฮ์จะให้โอกาสและทางออกแก่พวกท่าน ให้พ้นจากสภาพที่เป็นอยู่ขณะนี้เถอะ นะคะก็คือนบีเนี่ยแนะนำให้ซอฮาบะห์นะคะเดินทางอพยพไปดินแดนฮาบาชะห์หรืออาบิสซิเนียก็คือที่เดียวกันนะคะถ้าปัจจุบันก็คือเอธิโอเปีย นะคะ ซอฮาบะห์ก็เลยนะคะเดินทางไปยังฮาบาชะห์ โดยเหล่าสาวกได้อพยพไปยังฮาบาชะห์เป็นครั้งแรกต่อมาพวกเขาได้เดินทางกลับมายังมักกะห์ด้วยได้ทราบข่าวการเข้ารับอิสลามของอุมัร บินอัลค็อฏตอบและการประกาศเข้ารับอิสลามอย่างเปิดเผยของเขาแต่พวกเขากลับมาอยู่ได้ไม่นานนักก็ต้องอพยพไปอีกนะคะ ก็ซอฮาบะห์ก็ได้อพยพไปยัง ฮาบาชะห์นะคะ พวกเขาก็ได้อยู่ที่นั่นสักพักหนึ่งก็ได้กลับมายังมักกะห์นะคะ ด้วยกับการเข้า อิสลามของท่านอุมัรบินอัลคอตตอบ ซึ่ง ท่านอุมัรเนี่ยเป็นที่รู้กันว่าเป็น ผู้ที่มี อำนาจ มีบารมีในมักกะห์เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งเป็นคนที่มีนิสัย ดุนะคะ แต่ในช่วงนั้นคือท่านอุมัรได้เข้ารับอิสลามนะคะ ซึ่งอิสลามก็ มีความปิติยินดีอย่างมาก เราไปดูต่อกันค่ะ การคว่ำบาตรอันโหดเหี้ยมไร้คุณธรรม การต่อต้านของชาวกุรอยช์นะคะ ก็ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนเกิดการคว่ำบาตรท่านนบีแล้วก็ตระกูลนะคะ ชาวกุรอยช์ต่อต้านและคว่ำบาตรไม่คบหาสมาคมกับท่านศาสดา ตระกูลบานูฮาชิมและบรรดาผู้ศรัทธาในปีที่เจ็ดถึงสิบของการแต่งตั้งเป็นรอซูล โดยห้ามไม่มีการติดต่อค้าขายกับพวกเขา ไม่ให้มีการแต่งงานกับพวกเขา ไม่ให้คบค้าสมาคมกับพวกเขา และ ไม่ให้มีการเจรจาสงบศึกกับพวกเขา การคว่ำบาตรได้ดำเนินไปเป็นเวลา สองถึงสาม ปี ท่านรอซูลและบรรดาผู้สนับสนุนท่านได้รับความเดือดร้อนอย่างมาก ในที่สุดการคว่ำบาตรได้ยุติสิ้นสุดลงด้วยความพยายามของ กลุ่มแกนนำที่เป็นปัญญาชนของชาวกุรอยช์ ในการคว่ำบาตรนี้นะคะก็ ชาวกุรอยช์เนี่ยได้ขับไล่มุสลิมให้ออกไปจากเมืองนะคะ ไปอยู่แถว ภูเขานะคะ ซึ่งทำให้ชาวมุสลิมเนี่ย ทรมานนะคะ ไม่มีอาหารการกิน ทำให้เหตุการณ์นี้นะคะ ท่านอบูตอเลบและ ท่านหญิงคอดีญะห์เนี่ย เกิดอาการป่วยนะคะ แล้วก็ เสียชีวิตลงอันเนื่องมาจาก การทรมานในการคว่ำบาตรนี้นะคะ ปีแห่งความโศกเศร้านะคะ ปีที่สิบหลังจากการคว่ำบาตร นะคะ เป็นปีที่สิบของการแต่งตั้งเป็นรอซูล ถือว่าเป็นปีแห่งความโศกเศร้า เนื่องจากพระนางคอดีญะห์ผู้เป็นภรรยาและอบูตอเลบผู้เป็นลุงได้ให้การอุปการะได้สิ้นชีวิตลง การสิ้นชีวิตของอบูตอลิบนะคะ อบูตอลิบเป็นลุงของท่านรอซูล ได้เสียชีวิตลงในปีที่สิบ ของการเป็นนบีของท่าน อบูตอลิบเขาได้ช่วยปกป้องท่านตลอดระยะเวลาที่เขามีชีวิตอยู่นั้น พวกกุรอชไม่สามารถทำอันตรายใดๆท่านนบีได้ ด้วยว่าพวกเขาเคารพ และเกรงขามในอบูตอลิบ แต่ครั้นเมื่ออบูตอลิบได้เสียชีวิตลง พวกกุรอชก็กล้าที่จะรังแกท่านมากขึ้น ดังนั้น การเสียชีวิตของอบูตอลิบ จึงนำมาซึ่งความเสียใจอย่างสุดซึ้งของท่าน ก่อนหน้านั้นท่านเคยมีความปรารถนาอย่างยิ่งที่จะให้อบูตอลิบ ได้กล่าวถ้อยคำปฏิญาณตน เข้ารับอิสลามในช่วงที่อบูตอลิบนอนป่วยหนักอยู่บนเตียง แต่อบูตอลิบก็ได้ปฏิเสธด้วยกลัว จะถูกประณามจากหมู่ชนของเขา ก็ในปีที่สิบนะคะ ท่านอบูตอลิบก็ได้เสียชีวิตลง ซึ่ง ก่อนหน้านั้นนะคะ อบูตอลิบก็ได้ปกป้องท่านนบีจนชาวกุรอชเนี่ยไม่มีใครกล้ารังแกท่านนบีนะคะ แต่สุดท้ายชีวิตของท่านก็ไม่ยอมรับอิสลามนะคะ ถึงแม้ท่านนบีจะพยายามให้อบูตอลิบ กล่าวคำ ชะฮาดะห์นะคะ อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ แต่อบูตอลิบก็ ไม่ยอมกล่าวนะคะ เพราะกลัวว่าจะถูก ชาวกุรอชเนี่ยประณามนะคะ ยังคงเป็นห่วงศาสนาเดิมของเขาอยู่นะคะ จน ท้ายชีวิตนะคะ ก็เสียชีวิตไปโดยที่ไม่ได้เข้ารับอิสลามนั่นเอง ปีแห่งความโศกเศร้าเหตุการณ์ที่สองนะคะ ในปีเดียวกันนี้ท่านหญิงคอดีญะห์ภรรยาคนแรกของท่านก็ได้เสียชีวิตลงด้วยอีกคนหนึ่ง ซึ่งตลอดระยะเวลาที่นางมีชีวิตอยู่นั้น นางได้แบ่งเบาภาระความทุกข์และความโศกเศร้าเสียใจของท่าน จากการเผชิญหน้ากับการตั้งตัวเป็นศัตรู และการล่วงละเมิดของพวกกุรอช ดังนั้นเมื่อนางได้เสียชีวิตลงทำให้ท่านรอส ท่านรอซูลรู้สึกโศกเศร้าเสียใจกับการจากไปของนางเป็นอย่างมาก จนทำให้ปีที่สิบของการประกาศอิสลามของท่าน อันเป็นปีของการจากไปของอบูตอลิบผู้เป็นลุง กับคอดีญะห์ผู้เป็นภรรยาของท่านได้ชื่อว่าเป็นปีแห่งความโศกเศร้านะคะ หลังจากที่ท่านอบูตอลิบเสียชีวิตลง ท่านหญิงคอดีญะห์นะคะ ก็ได้เสียชีวิตลงด้วยเช่นกันนะคะ ทำให้ท่านนบีเนี่ยเสียใจอย่างมาก จนในปีนี้เป็นปีแห่งที่เรียกว่าเป็นปีแห่งความโศกเศร้านะคะ ปีที่สิบของการแต่งตั้งเป็นรอซูล จบนะคะ ประวัตินบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หลังจากนี้คุณครูก็มีภาระงานให้นักเรียนทำนะคะ ก็คือให้นักเรียนเขียนอุปสรรคของท่านนบีมูฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาซอฮาบะห์ในช่วงของการเผยแผ่อิสลามณนครมักกะฮ์มาห้าข้อนะคะ และให้นักเรียนทำแบบทดสอบใน Google Form สิบ ข้อ ทั้งหมดนี้เป็นคะแนนเก็บของนักเรียนนะคะ อย่าลืมทำกันมาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์